มีคนถามหมอว่าถุงใต้ตาของเขาเนี่ยควรจะแก้ด้วยการผ่าตัดหรือการฉีด filler ดี หมอก็จะปูพื้นฐานให้ก่อนว่าถุงใต้ตาของเราเนี่ยเกิดจากการที่ไขมันในถุงไขมันใต้ตาล่างของเราเนี่ยมีขนาดมากขึ้น หรืออาจจะเกิดจากเอ็นที่หุ้มถุงใต้ตาเนี่ยมันหย่อนลง หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งสองอย่างร่วมกันนะครับ เลยทำให้มีถุงใต้ตาป่องขึ้นมาที่ตาล่าง และยิ่งใครที่มีไขมันตรงบริเวณใต้ถุงใต้ตาที่น้อยลง หรือไขมันมันฝ่อลงไป เราจะยิ่งเห็นร่องที่ตรงถุงใต้ตานี้ชัดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าของเราเนี่ยเกิดจากไขมันที่เยอะ เอ็นที่หย่อน หรือเกิดจากไขมันตรงบริเวณกระดูกตรงเนี้ยมันหายไป หรือบางคนเป็นทั้งสองเรื่องนะครับ ถ้าคนที่เกิดจากไขมันที่ใต้ตาตรงเนี้ยหายไป แล้วมันทำให้เห็นเป็นร่อง เราเลยเข้าใจว่าเป็นถุงใต้ตา อย่างเงี้ยต้องเติม filler ถ้าบางคนเกิดจากการมีถุงใต้ตาตรงเนี้ยที่ป่องขึ้นมา แต่ไขมันตรงเนี้ยไม่หาย การรักษาเราก็ต้องเอาไขมันที่ถุงใต้ตาตรงนี้ออก ก็คือการผ่าตัดถุงใต้ตา หรือถ้าใครบางคนที่มีทั้งไขมันใต้ตาตรงนี้ที่เยอะ แล้วก็มีไขมันตรงบริเวณกระดูกตรงเนี้ยที่หายไปคือมีสองเรื่องร่วมกัน การแก้ไขหมอก็ยังแนะนำว่าให้ผ่าตัดนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเวลาการผ่าตัดถุงใต้ตา เราไม่ใช่แค่เอาไขมันตรงเนี้ยออกไปเท่านั้น แต่เราจะเอาไขมันที่ส่วนเกินตรงเนี้ยย้ายมันไปเติมเต็มตรงบริเวณไขมันที่บริเวณร่องที่กระดูกตรงนี้ที่มันบุ๋มลงไปแทนครับ